พิธาประกาศลั่น พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรี จะทำให้คนไทยเท่าเทียมกัน เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ที่ลานราษฎรชั้น เจ็ด อาคารอนาคตใหม่พรรคก้าวไกล นำโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล เปิดแคมเปญเลือกตั้งใหญ่พรรคก้าวไกลภายใต้สโลแกน ต้องก้าวไกลให้ไทยก้าวหน้า โดยนายพิธากล่าวว่าการมีอยู่ของพรรคก้าวไกลไม่ใช่การทำนโยบายระยะสั้น ไม่ได้อยู่แบบขอไปที แต่เข้ามาเพื่อทำให้ประเทศไทยดีขึ้น เป็นการทำงานโครงสร้างเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ทลายรัฐ ราชการรวมศูนย์ ให้คนไทยเท่าเทียมกันและเท่าทันโลก เปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนนายก อย่างเดียวไม่พอต้องเปลี่ยนประเทศ เปลี่ยนทั้งระบบ องคาพยพ จากนี้เราไม่สามารถทำนโยบายแบบปะพุได้ เราคิดว่าถ้าจะทำให้ประเทศก้าวไกล ประเทศไทยต้องก้าวหน้าต้องมีพรรคก้าวไกลเท่านั้น ต้องทำอย่างที่เราทำมา เราเป็นฝ่ายค้านยังทำให้ระบบเปลี่ยนได้ขนาดนี้ สำหรับการเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า อดีตพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบไป พวกเราแยกเป็นสองทาง นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการพรรคก้าวหน้า ไปทำงานท้องถิ่น เราจะสู้การเลือกตั้งโดยไม่มีพวกเขา แต่เราก็ได้พิสูจน์แล้วว่าก้าวไกลของเราสามารถสร้างอนาคตใหม่ได้และเหมือนที่สื่อบอกว่าคบเพลิงอยู่ในมือของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ผมขอพูดกับทุกคนว่าเรามาไกลเกินกว่าจะแพ้ และผมก็ไม่ได้มาเล่นๆเพื่อแพ้ด้วย ผมพร้อมจะเป็นนายกของทุกคน ไม่ว่าจะยากดีมีจน อายุมากหรือน้อย ไม่ว่าท่านจะเลือกหรือไม่เลือกผม ผมพร้อมเป็นนายกที่ทันสมัย ทำให้คนไทยเท่าเทียมกัน ให้ประเทศก้าวหน้าไปในอนาคต แล้วเจอกันที่ทำเนียบรัฐบาล นายพิธากล่าว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand